แล้วใส่ชุดทหารนะครับเขาใส่ชุดสองชุดด้วยกัน รูปชุดทหารหาไม่เจอจนถึงทุกวันนี้ใครมี อนุกูลมีไหมครับ <laughs> ถ้ามีช่วยหาหน่อยนะครับรูปชายเมืองสิงห์วันนั้นที่ใส่ชุดทหารเนาะพวกเราจะได้เห็นภาพกันนะครับ พี่ชายใส่ชุดทหารนะครับเพราะว่า เพิ่งจะกลับมาจากทหารใหม่ๆเขาเป็นทหารตอนปี06 07ดังระเบิด อาจารย์ประกอบชัยพิพัฒน์จึงอยากให้พี่ชายร้องเพลงนี้ครับเราจะได้ยินเพลงนี้จากชายเมืองสิงห์แต่บังเอิญเพลงนี้มันเป็นเพลงพันทางครับ มันมีออกกึ่งกึ่งแหล่กึ่งกึ่งอะไรซึ่งเนื้อยาวมาก มาถึงตอนนี้แล้วชายเมืองสิงห์บอกว่าโอ้อย่าให้พี่จำเลยไม่ไหวหรอก เดี๋ยวให้ลูกหลาน สักคนหนึ่งมาฝากให้พวกเราได้ยินได้ฟังเขาอายุ18ครับ อายุ18เกือบเท่าชายเมืองสิงห์วันนั้นชายอายุ20กว่า เสียงเป็นยังไงเดี๋ยวฟังดูจะมาช่วยปู่เขาเรียกปู่นะครับจะมาช่วยปู่ร้องเพลงนี้ให้พวกเราได้ฟังย้อนบรรยากาศกลับไปเมื่อ60ปีที่แล้วกับเพลง รอหน่อยน้องติ๋ม
อกเอ้ยยอดหญิง ไม่อยากจะทิ้งให้เดียวดาย ไปเป็นทหาร ก็เพราะชาตินั้น ต้องการชาย แม้นยังไม่ตาย จะกลับ มารับขวัญ อยู่เฝ้าเดือนหอ น้องจงรอ เฝ้าบ้าน พี่กับน้องติ๋ม ร่วมเรียงเคียงกัน น้องจง เฝ้าบ้าน อย่าเปลี่ยนพัน ปรวน แปร
อกเอ่ยยอดหญิงไม่อยากจะทิ้งให้เดียวได้ ไปเป็นทหารเพราะชาตินั้นต้องการชายแม้นยังไม่ตายจะกลับมารับขวัญ อยู่เฝ้าเรือนหอน้องจงรอวันมัน พี่กับน้องติ๋มร่วมเรียงเคียงกันพี่เองรักมันแต่วันน้องจะปรวนแปร โอ้น้องเอ๋ยน้องแก่นแก้วจำจากกันเสียแล้วจากกันแน่ ลูกสาวใครน้องโปรดรอหน่อยคอยนะน้องจงคอยตั้งตาแล มาลายเอ๋ยมาลายดอกรักอย่าโรยรากรีบหักเร่รักรวนแปร พี่แบกหินหินหรือก็หนัก หากเดือนปีแบกรักคงหนักอกแย่ ตื่นดึกดึกน้องจงนึกถึงพี่อย่าร้องไห้คนดีเลยนะขวัญแม่ โอ้น้องติ๋มเจ้าจงยิ้มรับรอวันพี่กลับ อย่าเชือนแช่ ไปแล้วพี่ไม่ไป รับใช้ชาติแล้วจะกลับมาหาแน่ มายีแก้มยอหลอกให้แล อย่าลงคำยุแย่ จากใครใครขอบคุณครับ จงรักนวลสงวนตัวระวังลิ้นชายชั่วหน่อยนะดวงใจ ถนอมหน่อยนะรอยจูบอย่าให้ใครโลมลูบจูบซ้ำรอยได้ เรือนหอเราอย่าให้เศร้าเรือนเซ เพราะแรงลมเสน่ห์หนุ่มบ้านไกล มันท่องบนสวดมนต์ขอพรก่อนน้องหลับนอนน้องจงกราบไว้ วันโกนยาลาวันพระยาขาดมันทำบุญตากบาตรนะแม่จอมใจ รอหน่อยนะน้องติ๋มเมื่อฟังเพลงแล้วจงยิ้มหน่อยได้ไหม แม่คนตางอ ลาก่อนแล้วนะแม่ตุ๊กตาจ๋า จงอย่าร้องไห้ อยู่บ้านสารเปลเวรอพี่เฮแกว่งไกวน้องติ๋มจ๋าจงได้ ตั้งใจ
ตั้งใจ คอย
รอ
ว้าว
โอเล่
กลัวเขาจำไม่ได้ใช่ไหมว่าเป็นสายตัวจริง ต้องมีโอเล่ดิ
มันนึกถึงอดีตแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มันยังไงไม่รู้
เนาะพี่เนาะ
มันชักกระชุ่มกระชวย
ถูกต้อง
แต่ว่าอะไรก็ช่วยไม่ได้
เหมือนเดิม ครับวันนี้อย่างน้อย
ฝากไว้ด้วย
วันนี้พี่สบายใจนะมี
นะ
รุ่นหลานรุ่นเหลนมาช่วยสืบทอดแล้ว
ฝากณภัทร
ใช่
เมืองสิงห์ครับ
นภัทรเมืองสิงห์ครับ
เขาขอใช้นามสกุลเมืองสิงห์
อ่ะ ครับ โอ้ให้พ่อ
อ๋อ
ขออนุญาตรับแทนนะครับ
โอ้ครับเอาขออนุญาต
ผมแขนครั้งนี้รับไม่ได้
ครับครับครับ
แล้วก็นภัทร ปู่ถามหน่อย
ครับผม
แล้วเอาใบเฟิร์นไปไว้ที่ไหนเนี่ย
อ้าว
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่เกี่ยว ไม่ใช่คนละพัดแล้วไม่เกี่ยว
อ้าวไม่รู้
ไม่เกี่ยวฮะ
ไม่เกี่ยว
ไอ้นั่น ไอ้นี่มันไม่สนใจใบเฟิร์นมันสนใจใบหนาดอย่างเดียว
อ้าว ก็ฝากลูกหลานไว้คนหนึ่ง อนุญาต ขอใช้
นามสกุล
นามสกุล เมืองสิงห์
ครับ
เพราะแม่เขาเป็นแฟนเพลงเก่าแก่
ถูกต้อง
แม่เขาชื่อนันทา
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เหมือนแฟนคนแรก
เอาเข้าไปเอา
ชายเมืองสิงห์
เอ
สาวเมืองสิงห์บุรี
อ
รักกันชอบกันไม่ได้กันเพราะบุญเรานั้นไม่มี
ใช่ ไม่มี
ก็ขอให้ทุกท่านที่ยังรักเพลงชายเมืองสิงห์จะมีคนต่อยอด
ครับผม
เป็นคนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันละ
ก็ขอให้
ร่องเนี้ยมีมาเยอะอ่ะ
ช่วยอุปการะเขายังหนุ่ม
ครับ
ยังแน่นอยู่
ถูกต้อง
ก็ขอให้ทุกคนที่ยังรักเพลงชายเมืองสิงห์และก็ จะรักนิพัฒน์ตลอดไปเนี่ย
นภัทรครับครับผม
โชคดีมีเงินใช้ไร้โรคา คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าได้ป่วยขอให้ทุกท่านจงมีแต่ร่ำแต่รวยอย่าตกอับ และอย่าอับจนจากหัวใจแท้จริงจากชายเมืองสิงห์ลูกทุ่งสมถะเอกเทศมาราธอนแมนซิตอนและอีเฮฟวี่คันทรีเดอะเลดมังกี้ออฟสิงห์บุรีแลนด์ครับผม
ขอบคุณครับ
อ้าว
ครับ
เข็นรถได้
ครับ
นี่ค่าเข็นรถนี่คงแพงมากมันก็อยากจะมานะ
คนเข็นรถนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ เด่นชัยสายสุพรรณอย่างนี้พรชัยวรรณศรีนักร้องดังๆต้องมาเข็นรถให้พ่อดูสิเนี่ย